สวัสดีครับผมบ่าวหน่องครับมื้อนี้มาพบพ้อกันอีกแล้วครับ มื้อนี้บ่าวหน่อง มีเรื่องสิมาเว้าสู่ฟังครับผม มื้อนั้นมีเฒ่ายายอยู่คนหนึ่งเนาะบ่าวหน่องได้บังเอิญไปเจอกันกับเพิ่น แต่ก็บ่ได้บังเอิญดอกเพราะว่าบ่าวหน่องก็ไปกินกินข้าวอยู่บ้านเพิ่น เกือบเกือบตลอดแล้วถ้าบ่าวหน่องออกไปเฮ็ดงานเนาะ งวดวันที่สิบหกว่าคั่นนะ เพิ่นถือเลขครับ เพิ่นถือเลขหนึ่งเก้า เพิ่นก็ถามหาบ่าวหน่องอยู่ว่า บ่าวหน่องไปไสคือบ่เห็นมาเพราะว่าปกติผมสิไป กินอันก๋วยเตี๋ยวอยู่หั่นนะ แต่ว่าพอดี มันเป็นวันหยุด สงกรานต์บ่าวหน่องก็เลย บ่ได้ไป เพิ่นว่า อันยายถือเลขเพิ่นว่า ว่าสิถามหาไอ้ถามหาบ่าวหน่องก็บ่เห็นเพิ่นว่าจังซี่นะ มาเพราะว่ามาเจอกันบัดนี้ เพิ่นว่า ยาย มีตัวเลขมาแล้วเด้เพิ่นว่าจังซี่เนาะ อันเลขฝันบ่ยาย บ่บ่บ่เพิ่นว่า เลขมากยายนี่ล่ะเพราะว่า อันยายได้มาหลายมื้อล่ะเพิ่นว่าจังซี่นะ บัดนี้ พอดีเพิ่นว่าเพิ่นอยากเห็นบ่าวหน่องเพิ่นอยากสิบอกบ่าวหน่องว่า เพิ่นอัน ได้ตัวใดมาเพิ่นอยากมาแบ่งปันเพิ่นว่าจังซี่นะ ก็เลยว่าโอ้ย ขอบคุณหลายๆเด้อยายเด้อว่าซั่น มายามใดก็ ถามแต่เลขเพิ่นล่ะแต่ว่างวดบางหันนั้น มันติดวันหยุด ก็เลยบ่ได้ถามเพิ่นว่า ได้เลขตัวใดเพราะว่าปกติ บ่าวหน่องไปเฮ็ดงานบ่าวหน่องสิพ้อกันก็แล้วบ่าวหน่องสิถามเราตลอด เพิ่นว่าเสียดายอยู่เพิ่นว่า แต่ว่าต้นเน้นนั่นเพิ่น เพิ่นเพิ่นเน้นเก้าหนึ่ง เน้นแห้งตัวนี้เพิ่นว่า แต่ว่า บัดถือมันมาถึงหนึ่งเก้าตัวบ่ได้เน้นแห้งเพิ่นว่า ขนาดบ่ได้เน้นแห้งก็ยังถือ สองสามร้อย คิดเบิ่งเอาจ้ะตัวเน้นที่ซ้ำใด ก็ยังว่า อันนี้เนาะคนเฮา แล้วบ่าวหน่องสิเอา คลิปเสียง ของเฒ่ายายเพิ่น ให้ฟังว่าเฒ่ายายเพิ่นบอกเลขตัวใดเนาะครับเนาะ ไอ้มื้อใดบ่าวบ่าวหน่องสิไป อันหาปู่ศรีสัตตะ ก็นี่แหละครับประมาณวันหยุดนี่แหละ บ่าวหน่องสิได้ไปเพราะว่า บ่าวหน่องสิได้ไป แล้วก็จะไปขอ หลวงปู่สวงอยู่ วัดป่าพุทธอุทยานนำนะครับเนาะ แล้วก็สิไปปีกล้วย ปีกล้วยงวดว่าหันเข่านะครับหนึ่งเก้าที่ว่า มีคนฝันเห็นน่ะ ฝันเห็นอันผู้หญิงอยู่หม่องปีกล้วยแล้วเพิ่น มักเลข หนึ่งหกหนึ่งเก้า เพิ่นก็ได้รับโชคแต่บ่ฮู้ว่า เพิ่นเฮ็ดกำแพงแล้วหรือยัง เพราะว่าเพิ่นบ่ทันเห็น บ่ทันเห็นเพิ่นโทรมาหาบ่าวหน่องนะ แล้วก็อีกหลายหม่องครับไอ้ไข่บ้านบ่าวหน่องก็ยังบ่ทันได้ขอ วันที่ขอครับผม ตามกันต่อมีหลายคน เพิ่นอยากเห็นต้นโพธิ์เจ็ดสีบ่าวหน่อง เพิ่นว่าเอามาโชว์แหน่เพิ่นว่าอยากเห็นว่าซั่น ได้ครับเดี๋ยว คลิปหน้าเดี๋ยวบ่าวหน่องสิเอา ต้นโพธิ์เจ็ดสีมาให้เบิ่ง เนาะ ตั้งแต่ผมปลูกเพิ่นมานี่ รู้สึกว่า สิ่งดีๆ เขามาหาบ่าวหน่องหลายครับ ประจวบเหมาะกันกับหลายๆอย่างเห็นหยังกะ ราบรื่น เดี๋ยวบ่าวหน่องจะเอาลงให้เบิ่งนะครับเนาะ เดี๋ยวไปฟังเสียงของเฒ่ายายกันครับว่า เฒ่ายายเพิ่นให้เลขตัวใดนะครับเนาะ บอกเลขแน่ยายงวดนี้ตัวใด
<laughs>
ยายมักตัวใด
เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้า
อืม
อันนี้เป็นเลขฝันหรือเลขมักเจ้าของ
มักเจ้าของ
เลขมักเจ้าของ
อืม
เจ็ดเก้าแต่มันก็ตรงกับเลขผมเลยเจ็ดเก้า ผมมักคือกันงวดนี้ ลองเบิ่งเด้อเจ็ดเก้า งวดว่าหันเห็นว่าถึงหนึ่งเก้าหลายบ่
ถึงหลายอยู่แล้ววะ
เออ เออ ถึงสองร้อยพุ่น นะครับ ได้ยินกันแล้วบ่ครับ เดี๋ยวถ้าบ่ได้ยิน เดี๋ยวบ่าวหน่องสิ ทวนอีกเทื่อนึง นะครับเนาะ ไอ้เลขที่เฒ่ายายเพิ่นมัก คือเลข เจ็ดเก้า งวดว่างหัน เพิ่นมักหนึ่งเก้าโอ้เพิ่นมักเก้าหนึ่ง แต่เพิ่นถือเลข หนึ่งเก้าเพิ่นก็ซื้อกลับไปกลับมาเนาะ แต่มางวดนี้เพิ่นว่า ยายมักแห้ง คือ เจ็ดเก้าเพิ่นว่า ก็ถามเพิ่นอยู่ได้ว่าเลขฝันบ่บ่ เลขมักล่ะเพราะว่าเพิ่นซื้อได้งวดว่างหัน เพิ่นซื้อหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งเจ็ดเก้าเก้าเจ็ด แปดเก้าเก้าแปด ก็เลย งวดหน้าวันที่สองพฤษภา เพิ่นสิตามอีกเพิ่นว่า ก็เลยเอา มาบอกบ่าวหน่องเพิ่นว่าจังซี่นะ จังใดก็ขอกราบขอบพระคุณ คุณยายหลายๆครับที่ยัง คิดฮอดบ่าวหน่องแล้วก็ คิดฮอดสู่ผู้สู่คน เพิ่นอันเป็นคนขี้อายล่ะก็เลย คุยกับเพิ่นได้บ่โดนแต่คุยนั่นโดนอยู่แต่ว่าอัดเสียงนั่นอัดได้บ่บ่โดนเพราะว่าเพิ่นเป็นคนอยากอายจังซี่นะก็บ่เป็นหยังครับก็ยังดีที่เพิ่นมีเมตตามาแบ่งปันนะครับเนาะนี่ขนาดตอนนี้สายแล้วได้นี่สายอยู่บ่หกโมงหกโมงครึ่ง <laughs> แดดเริ่มร้อนแล้วครับจังได๋ก็งวดนี้ก็ขอให้ทุกคนจงสมหวังดังปรารถนาครับงวดวันที่สองพฤษภาคมหกห้าบ่าวหน่องก็บ่มีหยังมาฝากดอกครับก็มีแต่ตัวเลขนี่ล่ะเนาะเดี๋ยวบ่าวหน่องมีเรื่องสิเว้าให้สู่ฟังนำเดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าครับผมให้บ่าวหน่องเตรียมตัวก่อนเพราะว่ามันบ่ฮู้ว่ามันเป็นฝันหรือเป็นอีหยังก็อาจจะฝันล่ะแต่ว่าเป็นฝันเทื่อที่สองของบ่าวหน่องรอบนี้รู้สึกว่าจะชัดเจนนะครับเนาะแต่ให้นั้นแต่ให้บ่าวหน่องทบทวนก่อนว่าเป็นแบบใดบางคนก็สิว่าอีหยังฝันอีกแล้วบ่ฝันอีกแล้วบ่คนผู้เดียวยังคือสินอนฝันดูแท้ฝันครับแต่สิเป็นจังใดเดี๋ยวจังเข้ามาฟังกันมันบอกว่าได้หรอกครับว่ามื้อหนึ่งอาทิตย์หนึ่งเดือนหนึ่งคนเฮาสิฝันจักเทื่อคันถามว่าฝันน่ะบ่าวหน่องฝันซุมื้อครับแต่ว่าบ่เป็นเรื่องเป็นราวมื้อใดฝันเป็นเรื่องเป็นราวก็แสดงว่าเพิ่นสิมาให้โชคแต่มื้อใดฝันแบบตื่นขึ้นมาจำหยังบ่ได้ก็แสดงว่าฝันนั้นบ่แม่นโชคบ่าวหน่องก็สิบ่เอาออกมาเว้าก็สิเว้าเฉพาะฝันที่ชัดเจนนะครับเนาะมีหลายคนครับอยากให้เอาฝันมาลงอยากให้บ่าวบ่าวเอามาที่เอามาลงช่องให้ได้ครับบ่าวหน่องยินดีบางคนก็พิมพ์มาเป็นข้อความบางคนก็โทรมาจังใดกะเดี๋ยวมื้อใดบ่าวหน่องว่างๆเดี๋ยวบ่าวหน่องสิเอามาลงผู้ใดเบื่อก็ผ่านได้ครับคันผู้ใดอยากฟังผู้ใดอยากรับโชคก็เข้ามาฟังผู้ใดแปลเลขเก่งๆเข้ามาแปลเลขให้เพิ่นนำครับบ่แม่นหยังเด้บ่แม่นว่าบ่าวหน่องอยากเอาฝันเพิ่นมาลงซุ่มที่ซุ่มหาเด้เพิ่นต้องเพิ่นต้องอนุญาตบ่าวหน่องจังเอามาลงได้นะครับเนาะเอามาลงบ่แม่นหยังเด้บางคนเพิ่นแปลบ่เป็นเพิ่นก็อยากให้คนที่เขามาฟังแปลให้ครับผมจังได๋ก็ซอยๆกันเนาะครับเนาะเพิ่นอุตส่าห์ฝันดีแล้วก็แต่ว่าแปลบ่เป็นเพิ่นก็อยากมาแบ่งปันบ่แม่นมีแต่บ่าวหน่องดอกครับฝันคนอื่นเขาก็ฝันคือกันครับ เขาก็บ่ได้อยากอายดอก บางคนบ่าวหน่องโทรคุยนำเป็นชั่วโมง ฟังความฝันเพิ่นครับ แต่บ่าวหน่องอัดแค่แปดนาทีสิบนาทีก็บ่นแล้วว่าความฝันบ่าวหน่องยาวนะครับเนาะผู้ใดจังใดก็ผ่านได้ครับคันบ่มัก วันที่สองพฤษภาคมหกห้าเดี๋ยวเรามาพบพ้อกันอีกคลิปหน้าครับผม แล้วก็ขอให้ทุกคนโชคดีประสบความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างครับผม สวัสดีครับ